เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กดเข้ามาดูนะครับ ทั้งที่แบบตั้งใจและก็ไม่ตั้งใจนะครับ เอาวันนี้เราจะทำการ Unbox มังงะนะครับผม ซึ่งกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องที่ผม ตื่นเต้นที่สุด ตั้งแต่ ที่ผมเคย Unbox มาเลยที่ผมเคยสั่งของมานะกล่องนี้คือ The best เลยนะครับ อ่า เรามาดูก่อนนะครับ ก็อันนี้มันเป็นของค่ายของพี่เน็ตนะครับ หรือเครือเนชั่นนะเนี่ยจากเว็บเนจาวูนะครับผม ซึ่ง เรื่องที่ผมสั่งไปเนี่ยก็คือ eyeshield ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนกีฬาที่แบบ ติดอันดับต้นๆของผมเลยนะ อ่า มันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับอเมริกันฟุตบอลเนาะถ้าที่ทุกคนรู้ ซึ่งแต่ก่อนอะเรื่องนี้ดังมากนะครับ เป็น เรียกว่าเป็นเสาหลักของจัมป์ในช่วงนั้นเลย ใช่ แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ ขายขายดีนะช่วงหนึ่งแล้วมันก็หายสาบสูญไปนะครับ ตั้งแต่เล่มละสี่สิบห้าบาท ตอนนั้นแล้วก็แบบหายไปเลย จนแบบ ผมเรียนจบเงี้ยถ้าผมจะอ่านเงี้ยผมก็ซื้ออ่านไม่ได้ใช่ไหม จนพี่เน็ตเขาเนี่ยเขามีการ เปิด pre-order นะครับผมก็คือสั่งเขาก็เลยมาขายเป็น box set ไปเลย ตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มจบนะ แล้วก็มีบล็อกให้ด้วยนะเรามา unbox กันเลยดูดีกว่า ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ดูเลย มีดไปอยู่ไหนวะเนี่ย คัตเตอร์ เออ เอาละครับ อือหือ ถ้าปาดไปโดนบล็อกแล้วก็ ไม่อยากจะคิด อ่ะ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย มาดูสิ โอ้ โทษครับ ที่ชนกล้อง เมื่อได้รับสินค้าโปรดถ่ายวิดีโอคลิปการเปิดกล่องสินค้าเพื่อเป็นหลักฐานในการแจ้งเปลี่ยนสินค้าในกรณีที่สินค้าชำรุดแจ้งได้ภายใน สิบสี่ วัน นับจากวันรับสินค้า โอเค โอเค หวังว่าจะไม่ต้องแจ้งนะ คงไม่บุบสลายใช่ไหม โอ้ อันนี้มัน อ่า ผมต้องปิดที่อยู่ผมอีก โอ้ ฉลาด ฉลาดจริงๆ
ผมก็นึกว่ามันเป็นอันนี้นะ อ่า โอ้โหเสียวมากเลย กลัวโดนกล่องไม่ใช่อะไร โดนไปนี่ผมร้องจากแน่นอน เอ้ย โอเคโอ้โหโดนก็ไม่เป็นไร อืมเขาที่เปลี่ยน safety ให้เราโอ้โห เขาก็แพ็คเยอะเนี่ย
ปึ๊บ โอ้ ในกล่องก็มีกล่องนะครับผม โอ้โห โอ้โหทุกคน แค่ผมเห็นผมก็ขนลุกแล้วว่าเฮ้ยสีสวยมาก อันนี้ผมในกล้อง ในกล้องมันอาจจะดูสีซีดกว่านะ ผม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 เหมือนอวยหรือเปล่า เฮ้ยแต่สีมันสวยจริงนะทุกคน โอ้โห อันนี้นะครับ
ใช่ ว้าว โอ๊ยขอโทษที่โดนกล้องครับ ว้า
ว้าทุกคน โอ้โหสวยมาก ทุกคนบอกมันจะเวอร์อะไรเนี่ยฟอยไอ้ bubble ยังไม่เอาออกเลย ผมมันสวยกว่าที่ สวยกว่าที่ตอนผมที่ผมคิดอีกนะ ตอนผมสั่งอะผมไม่คิดมันจะสวยขนาดนี้ เฮีย ผมต้องเล็งดีๆ ถ้าโดนกล่องนี่ ชีวิตผม จบแล้ว หวังว่าจะไม่มีกล่องบุบนะขอร้องละไม่อยากเห็น โอเคมุมนี้รอด อุ๊ยชา โอเครอดนะครับ ผมดีนะครับโอ้โห ทุกคนดูลายนี่สิ โอ้ยโทษครับโทษครับชนกล้อง โอ้ย โห สวยมาก อืมโอ้โหผมดูใน มันสวยจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้ อ่า อันนี้ครับก็คือพระเอกของเราก็คือโคบายาคาวะเซนะนะครับอันนี้เป็นพระเอกของเรื่องก็คือเขาจะได้รับ code name ว่า Eye Shield นะครับ Eye Shield ก็คือเหมือนแบบเนี่ยมีที่กั้นตาไว้ เป็นที่บังนะบังบังบังตาไว้แล้วก็ยี่สิบเอ็ดก็คือ Eye Shield ยี่สิบเอ็ด อ่า ก็คือที่เขาได้ code name เนี่ยเพราะว่า เอ่อมันมีนักเรียนญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งอ่า ซึ่งเคยไปเล่นที่อเมริกาเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วเขาใช้ที่ปิดตาเนี่ยแล้วก็ใส่หมายเลขยี่สิบเอ็ด เป็นคนที่แบบ เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วแบบประสบความเอ้ยไปเล่นที่อเมริกาแล้วประสบความสำเร็จเนาะ เออก็ถือว่าเป็นเป็นชื่อให้คนที่แบบเป็นเอสของทีมอ่ะอืม เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยบวกลุ้น อ่ะแล้วก็ไอเนี้ยที่ที่เป็นมังกรอันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็น เป็นทีมคู่แข่งนะ ซึ่งไม่ใช่คู่แข่งแบบคู่แข่งตัวหลักนะไม่ใช่เหมือนแบบนารูโตะซาสึเกะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่แบบเก่งมากๆชื่อทีมชินริวจินาคานะ เออเป็น เป็นทีมที่แบบ ต่อสู้ผมว่ามันมันมากๆถือว่าเป็น top หนึ่งในสามอ่ะเออที่ทีมพระเอกต้องสู้ด้วยนะ เออแล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นตัว Devil Bat จะเป็นสัญลักษณ์ของทีมพระเอกนะ เออพระเอกอะอยู่ทีมนี้ทีม Devil Bat เนี่ยมันเลยเอามาเทียบกันว่าแบบเออเนี่ยทีมมันอะตัวแบบเป็นปีศาจตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวไปสู้กับทีมที่เป็นระดับมังกรนะ เออแล้วก็เรื่องเนี้ย เอออาจารย์เขาเขียนแบบถ้าเกิดใครอยากซื้อนะ แล้วงงแล้วแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยแบบอเมริกันฟุตบอลเราจะไปรู้กฎรู้กติกาได้ไงเงี้ยนะ ก็คือเขาอธิบายไว้ละเอียดมากก็คือทุกคนคิดดูตอนนั้นผมอ่านตอนประมาณมหนึ่งอะมหนึ่งแล้วผมไม่ได้ดูกีฬาอะไรแบบจริงจังนะ ผมยังเข้าใจเลยก็คือเขาอธิบายไว้แบบดีมาก เข้าใจง่ายมากอ่ะทุกคนมาดู นอกจากลายด้านหลังของกล่อง เออ โอ้ นี่เป็นลายด้านบนนะครับ โอ้มันหนักอยู่นะ มันหนักอยู่ทุกคน ปึ๊บอ่า นี่ครับ Eyeshield ยี่สิบเอ็ดของเราแล้วก็ Eyeshield ยี่สิบเอ็ดไอ้หนูไต้ฝุ่นมะกันบอล ชื่อเรื่องเอ้ยเรื่องโดย ริชิโร่ อินากาคิครับภาพโดยอาจารย์ ยูสุเกะมุระตะ อืม ภาพเนี่ยผมยอมรับเลยว่าภาพสวยมากนะเออแล้วผมผิดหวังมากก็คือเรื่องนี้มันทำอนิเมะด้วยนะแต่เหมือนแบบอนิเมะแบบไม่ดีอ่ะคุณนึกภาพวันพีซอะ วันพีซสมัยก่อนนะไม่ใช่แบบวันพีซวันพีซภาควาโนะนะ เออคือแบบอย่างนั้นเลยอ่ะผมดูแล้วแบบเสียอารมณ์อ่ะคือผมเคยอันนี้ผมเล่าให้ฟัง ผมเคยนั่งดูกับ น้องผมเป็นญาติ ที่บ้านนี่แหละข้างล่าง แล้วคือไอ้น้องผมอ่ะไม่รู้จักไม่รู้จักเรื่องนี้ Eyeshield ยี่สิบเอ็ดแล้วผมแบบตอนนั้น True Spark มั้ง เออ True Spark ผมก็เลยเปิดให้น้องดูบอกเฮ้ย เชื่อพี่เรื่องเนี้ยโคตรสนุกได้ดูตอนเดียวแล้วลองติดใจเลยผมก็ไปนั่งดูน้อง ดูไปห้าทีผมรู้แล้ว ปัดซบเอ้ย คือแบบมัน ภาพมันกากมากเลยทุกคน โอ้โห ผม มัน มัน เนี่ย ถ้าเกิดเทียบกันนะ ทุกคนจำไอตอนมหาศึกคนจนเทพได้ใช่ไหม เออ ไอที่ที่เขาบอกว่ามันแบบ มันต่อยอดัมต่ออดัมต่อยกับซูดอะมันเหมือนแบบ powerpoint อะเอามาแบบรีรีรีกันนะ ไอคิวยิ่งกว่านั้นอีก จริง ยิ่งกว่านั้นอีก ผมแบบ ผมยอมเลยอะว่าแบบ ผมแบบเออเออมันไม่สนุกหรอกไอ้น้อง เองไม่ต้องดู แล้ว <laughs> แต่มันสนุกจริงๆนะ คือเนื้อเรื่องอะเข้มข้นมาก แล้วก็ อันนี้เป็น box set โอเค อันนี้จะเป็นหน้าปกตอนสุดท้ายของเล่มสามสิบเจ็ดนะ แล้วก็อันนี้จำไม่ได้ละ โอเค แล้วก็ด้านข้างกล่อง นี่ทุกคนเห็นไหม ชึบ อ่า จะเป็นปก อันนี้ปกเล่มยี่สิบเอ็ดนะ ถ้าผมจำ ผมไม่น่าจำผิดหรอก ผมแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้ ใช่ แล้วก็นี่ มีปกเล่มสิบสี่ ทีมชื่อ ทีมชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ละ แต่รู้แต่ว่าเป็นตัวแทนมันเป็น โพไซดอน ใช่ อ่ะ เรามาดูด้านหนังสือทั้งสามสิบเจ็ดเล่มนะครับ โอ้โห อันนี้เขาแถมเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้ มันเป็นเหมือน เอ่อ ที่รอง ที่รองเขียนอะแบบที่รองเพื่อแบบกรีดคัตเตอร์อะไรเงี้ย เออ เขา จะประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็นี่เป็นตัวเล่มนะ เล่มหนึ่งจนถึงเล่มสามสิบเจ็ด โอ้ สุดยอด ทำดีมากๆครับ ดูแล้วพรีเมียมเลย เอาถ้าผมไม่กล้าแกะเลย ผมคงไม่แกะรีวิว อันเนี้ยจริงๆ อันนี้จริงๆผมจำได้เกือบหมดเลยนะ ผมจะโชว์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ทุกคน ดู อ่ะ เล่มหนึ่งเนี่ย ก็คือผมจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วกัน ก็คือพระเอกอ่ะ ก็คือโคบายาคาวะเซนะนะ ไอคนเนี้ยเป็นพระเอก เนี่ย ไอหมอเนี่ย โอ้โทษครับ เนี่ย ไอหมอเนี่ยเป็นพระเอก ก็คือ ทีมของพระเอกเนี่ย ตอนแรกพระเอกมันเป็นก่อนหน้านี้เป็นเด็กจืดจางที่สุด ในชั้นเรียนอะไรประมาณนั้น ก็คือแบบเป็นคนไม่เห็นหัว แล้วก็จะเป็นพวก เป็นพวก เป็นพวกเบ๊ของพวกนักเลงอ่ะในโรงเรียนอ่ะ ที่แบบเฮ้ยไปซื้อยากิโซบะมาสิ ไปซื้อขนมปังมาให้สิ ตุพักกลางวัน อ่าไอหมอนี่ ซึ่ง หน้าที่ของมันอย่างเดียวก็คือวิ่ง วิ่งไปซื้อขนมให้วิ่งไปซื้อนมให้วิ่งไปซื้อนู่นนี่นั่นให้หมด อะไรเงี้ย ทำให้มันอ่ะ เป็นคนที่วิ่งเร็วมาก เออ แล้วก็มีอยู่ แล้วก็มี ครั้งหนึ่งที่มันอ่ะผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกพระเอกเนี่ยน่าจะแบบเหมือนวิ่ง วิ่งหนีพวกอันธพาลอ่ะใช่ แล้วแบบปรากฏว่าแบบ เอ่อมันจะมีคนนี้ทุกคนเห็นไหมคนนี้ คนนี้เขาตั้งทีมอเมริกันฟุตบอลอยู่ในโรงเรียนชื่อฮิรุมะ ฮิรุมะโยอิจิ อ่า ซึ่งฮิรุมะโยอิจิเนี่ยก็ไปเห็นความสามารถของเซนะตอนที่มันกำลังวิ่งหนี ฮิรุมะก็เลยไปชวนให้เซนะมาเข้าชมรม เออแต่ว่าคือมันอ่ะก็ไม่อยาก ไม่อยากแบบ เปิดเผยตัวตนเพราะว่ามันเป็นคนอ่อนแอไงไม่ได้อยากแบบไม่ได้อยากเด่นไม่ได้อยากดังอะไรเงี้ย ฮิรุมะก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นมึงใช้โค้ดเอ้ย <laughs> โทษครับ งั้นนายใช้ code name นี้เลย ไอ คิว ยี่สิบเอ็ด ก็คือปิดตาไว้แล้วก็ เล่นถือว่าแบบเป็นผู้เล่นเออมันก็โม้ตอนแรกก็โม้ว่าแบบเออเนี่ยเป็นผู้เล่นมาจากอเมริกาโรงเรียนเราเซ็นสัญญามา เออให้เล่นในตำแหน่ง running back ก็คือตัววิ่งที่เร็วที่สุดก็คือวิ่งเอาลูกเนี่ยเข้าไปไปทัชดาวน์ อ่าฝั่งตรงข้ามนะใช่จุดเริ่มต้นมีอย่างนี้แล้วก็มีแต่คือที่ผมชอบเรื่องนี้ก็คือมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนที่ฮิรุมะโยอิจิกำลังสร้างอยู่ก็คือแต่ละคนอ่ะที่อยู่ในทีมนี้นะส่วนใหญ่ ไม่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือ ทำเก่งแค่เฉพาะหน้าที่ของตัวเองเออแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวรับบอลอ่ะที่แม่งทำอะไร ทำอะไรอย่างอื่นแบบ ธรรมดามากไม่ได้เก่งคนอื่นเลยนะแต่รับบอลเก่งอ่ะรับเก่งอย่างเดียวไอ้นี่ก็วิ่งเก่งอย่างเดียวไอ้นั่นก็พลังเยอะอย่างเดียวอะไรเงี้ย อีกคนนึงก็เตะแรงอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพื่อเตะลูกบอลเข้าไปอะไรเงี้ย เอออย่างเงี้ยนะ เออมันก็ใช้ความเร็วของมันนั่นแหละเป็นอาวุธแล้วก็ใช้ความเร็วของมันแบบพลิกสถานการณ์ไปพลิกสถานการณ์มาแล้วคุณคิดดูดิ การที่แบบเขียนพล็อตเรื่องมาถึงสามสิบเจ็ดเล่มอะโดยที่พระเอกไม่มี skill แค่วิ่งเร็วอย่างเดียวอะ เออมันอาจจะดูน่าเบื่อนะแต่ว่าแบบพอได้คุณพอคุณได้อ่านจริงๆอะมันจะแบบ ตื่นเต้นอะแล้วก็แบบลุ้นตามไปกับไอ้พวกเนี้ย ใช่แล้วมันก็มีอืม มีจุด หักมุม หลาย หลายจุดนะว่าแบบ เฮ้ยแบบมันจะแพ้เหรออะไรเงี้ยแล้วมันก็กลับมาชนะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยมันจะชนะแล้วแต่มันก็เป็นอ้าวแพ้ซะงั้นอะไรเงี้ย เออ มันปูเรื่องมาดีมากผมชอบมากนะถือเป็นการ์ตูน หนึ่งในการ์ตูน top tier เรื่องกีฬาสำหรับผมเลย ไอ คิว ยี่สิบเอ็ด ทุกคนก็ไปลองตามกันได้นะครับ ผมจะพูดอะไรต่อดี อ่า ดูกล่องครบยัง เดี๋ยวผมดูตำหนิก่อนนะ เผื่อจะได้ส่งคืนเขาถ้ามี โอเค แต่ก็ถือว่าเป็น ผมว่าเป็น box set ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมมีเลย ก่อนหน้านี้ผมซื้อ box set ไททันไปด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันเหลืองแบบ เหลืองอ่อยอะ อ่อยแบบอ่อย อ่อยเลย อ่ะ ก็ไปตามกันได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดู อย่า